ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel กับป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ก็นะครับจะได้มีการทำบุญนะครับ ทำบุญ ร้อยวันให้กับ ยายตุ๋ยนะครับซึ่งเป็นแม่ยายของผมหรือ คุณแม่สำอางศรีโภคนะครับ วันนี้ผมกับป้าต่อยก็จะได้นะครับไปทำบุญถวายสังฆทาน แล้วก็ อาหารนะครับ เป็นข้าวปลาอาหารไปถวายให้กับพระสงฆ์ ที่วัดใต้บ้านตะเนงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้ ก็ครบรอบร้อยวันของการสูญเสียหรือการจากไปของ คุณแม่สำอางศรีโภค วันนี้ผมกับป้าต่อยก็เลย ได้เตรียมนะครับ สังฆทานเป็นทั้งอาหารหวานคาวนะครับเพื่อ จะไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับคุณแม่สำอางศรีโภค ในการทำบุญครบร้อยวันใน การจากไปของคุณแม่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม นะครับไปดูป้าต่อยกำลังเตรียมสำรับกับข้าว ตอนนี้ก็ประมาณตีตีสามกว่าๆนะครับ ป้าต้อยก็กำลังทำกับข้าวอย่างขมักเขม้นนะครับเพื่อจะ ได้ไปทำบุญที่วัด <coughs> อันนี้อากาศก็เป็น เย็นๆหน่อยนะครับช่วงดึกๆอากาศเย็นหน่อย ไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูป้าต้อยทำกับข้าวนะครับ นะครับ เครื่องสังฆทานที่จะไปถวายพระคุณเจ้าไปทำบุญวันนี้นะครับมีด้วยกันหกชุดเพราะว่าพระอยู่ที่วัดมีหกรูปนะครับ สวัสดีครับป้าต้อย
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ
อ่า เมื่อนี้ ป้าต้อยได้กับข้าว
มีเฮ็ดกับข้าวแกง
ไปวัดได้
แกงแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ อ๋อแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้หอมเลยครับท่านผู้ชม หอมเตะจมูกเลย นะครับ
ใส่ใส่หน่อส้มแล้วก็สินึ่งเอาข้าว
นี่ครับ แล้วก็มีเอาข้าวไปด้วยนะครับ
พร้อมทั้งเครื่องสังฆทาน ไปเฮ็ดบุญร้อยวันให้ยาย
ผ้าไตรผ้าอาบน้ำฝนนะครับผมก็จะได้ไป ถวายพร้อมด้วยชุดสังฆทานมีอยู่หกผืนนะครับนี่หกผืน มีหกผืนด้วยกันนะครับ ข้าว
ดีแล้วเนาะ
จาก ที่นาผมเลยนะครับท่านผู้ชม ข้าวสวยหรือข้าวเจ้านี่นึ่ง นึ่งก็ได้นะครับท่านผู้ชมไม่ไม่ได้เฉพาะหุงเป็นข้าว
มันมันสิเม็ดเม็ดสวยงามเลย
เม็ดจะนุ่มกว่าการหุงนะครับถ้านึ่ง เป็นข้าวหอมมะลิ ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่นาผมนี่อยู่ พื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้จะหอมมากนะครับข้าวหอมมะลิ
หอมเลยหอมหวยๆเลย
นะครับ
ถ้าเป็นข้าว
เป็นผลิตผลผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรจาก ท้องไร่ท้องนา ครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ มาวินกับป้าต่อยก็มาถึงที่วัดแล้วนะครับ ก็ได้เตรียมครับกับข้าวแล้วก็ชุดสังฆทานพอดีหนุ่มอาร์มก็มาร่วมทำบุญด้วยนะครับอ้าวสวัสดีครับหนุ่มอาร์ม โอ้ กำลังสะลืมสะลือเพิ่นนอนตื่นไหม
แม่น บ่เขียดพานอนดึก
เออ
บ่เขียดไปนอนที่น้ำ
อืมเอาวะเออ
บ่เขียดฮะ
เบาเขียนนอนอยู่อยู่บ้านอาร์มเอาขึ้น
เออ
อ๋อครับ
บ้าวแบ่งมันมาหามันมาที่นี่ก่อน
เออ
บ้าวเขียด กินฮอดบ้าวแบ่งไหม
อืม
อยากนั่นน้ำบ้าวน้ำบ้าวแบ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนี้สิพาอามาทำบุญให้ยายตุ๋ย
เอา แม่นแม่น
ทำบุญครบร้อยวัน
ก็เบิ่งเบิ่งใครเอาสิว่าครบแต่ว่าบ่ครบแต่ว่าก็เบิ่งจากคลิปเสียมือมือที่เบิ่งเสีย
แม่น
ที่ลงมือแรกละ
อ่า
จังสิจังสิว่าครบ
ถูกต้องมันคือมันจำได้ง่ายไหมอ่ะ
ถูกต้องพอดี จำได้ง่ายเบิ่งจากคลิปหูเลย
อ่า
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิให้น้องอามเพิ่นจับกล้องให้นำนะครับ
ครับผม
ครับ ครับครับว่าอ่าเนี่ยคุณยายเพิ่นก็กำลังมาวัดเนาะ
อ่ายังเป็น เอฟ ซี นี่แล้วแล้วเห็นใน
เออ เออ
<laughs>
อ๋อครับครับขอบคุณในไลน์ครับคุณยายมีกระเสดมารวมทั้งหมด
อ่ะเดี๋ยวทนายมันจะไปนุ่งกันเนี่ย
เป็น อ้าวเดี๋ยวใส่ นุบอามดำเนินการต่อนะผมจะได้ไปเก็บของลงจากรถนะครับคุณผู้ชม
ไป ครับผม แล้วมันเศร้าหนาวดิ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัสสโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาทิตวานิรุสันติเตสังอุปัสสโมสุโข สตตามารันติจามารินสุจามาริสเร ตัวลงเลยมาแก้
กับป้าเตียนได้จะเล่าเนาะ
ครับ
ไปสัมภาษณ์ที่เดินได้จะเล่าเนาะ
แม่นครับ
ปัดไปว่าเนาะ
สาธุเด้อยายตุ๋ยมื้อนี้ ลูกเต้าก็มาทำบุญร้อยวันให้ยายตุ๋ยเพราะว่าเป็นวันครบรอบอ่าในการจากไปของยายก็ อ่าร้อยวันขอให้ยายตุ๋ยยายสำบางสีโพก ให้ไปพบ อ่าพ่อพบภูมิที่ดีให้ไปสู่สวรรค์สันฟ้าเด้อยายเอ้ย ก็มาบอกเลขบอกเบอร์ลูกหลานนี่แหละจะได้ทำบุญกฐินไปให้ยายตุ๋ยสามโตรางวัลที่หนึ่งก็ได้เด้อยายตุ๋ยเอ้ยสาธุ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะ อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
เทมิ
สวาก
สวากขาโตภะวิสุงรักขณทายะ อิสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโตอะระหะโต
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัม ปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุทินัง
สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสาวะขยวหัง
อาสาวัคยาวหัง
โต
โหตุ
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมมหากันเจวา
อมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจา
อาทีนันจะ ไอ้ต่อยซ่องปัจจัยทำไงล่ะ
ตั้งตอนนี้
อยู่ไอ้อำเภอเดชอุดมครับ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบล ครับครับ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัตเตภันเตสังโฆชานาตุ อายังปัตมะภาโคมหาเถรัสสปาปูนาติ อาวาเสสาภาคามหากังปาปูนันติเตทิสุจะสหสาเจเจเจ้ากรรมนายเวรและข้าพเจ้าทั้งหลาย ยะถาวริวหาปุราปาริปุติ
ส่วน โคกให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลลูกหลาน
ตังปะตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรน
ได้มาทำบุญร้อยวันถวาย ให้กับพระพุทธเจ้า
สังกปาจันโท
ยายตุ๋ยขอให้ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
ปนะละโส ยะถามณิโชติระโส
ไปสู่ภพภูมิที่ดีสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ
ยะถา วิวัญชันตุสัพพะโรโค นังคามินวันจะเวทนังนัมปะเทสามิ ยาตราชเมภวิสติอนวัชตาตถาสุหาโลจาริ สา
ครับ นะครับท่านผู้ชม วันนี้มาวิน Channel กับป้าต้อยก็ได้มาทำบุญ ร้อยวันนะครับวันครบรอบร้อยวันที่ยายตุ๋ยหรือแม่สำอางศรีโพกเพิ่นได้ ล้มหายตายจาก นะครับ แล้วก็ให้ก็ขอนะครับอุทิศบุญส่วนบุญส่วนกุศล ในการมาทำบุญร้อยวัน ถวายสังฆทาน ให้แม่ตุ๋ยแม่สำอางศรีโพกให้เพิ่นได้ไปขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าให้ไปพ้อภพภูมิที่ดี สำหรับมื้อนี้ก็ นะครับ ก็ถวายทั้งอาหารน้อยยายต่อยอาหารปัจจัยทั้งผัดไตเครื่องสังฆทานให้พระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่น
มื้อนี้ก็ ต้องนะครับขอบคุณหลายๆสำหรับน้องบามเพิ่นมาเป็นมือกลองให้ เออ แล้ว ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับได้มือโปรได้บอสใหญ่มาจับกล้อง ก็ต้องขอบคุณขอบคุณน้องบามหลายๆสำหรับมื้อนี้มาวิน Channel กับป้าต้อยก็จะได้อำลากลับบ้านไปแล้วนะครับไปหากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปทำงาน ในภาคธุรกิจส่วนตัวอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรงด้วยกันนำกันด้วยครับ ให้ได้รับได้รับ บุญกุศลในการที่ว่าผมมาทำบุญมื้อนี้ไปนำนำกันสุผู้สุคน
ตอนตอนเลาเสียอายุเลาแปดสิบหกปี
อายุเสียโอ้ยแปดบ่แม่นว่า
แปดหกโอ๊ย หกแปด
เราเกิดพศ
เออ บ่แม่นเลขสิออกหกหกบ่
แปดหก อายุเราได้
เลาหกสิบ
หกสิบแปดปีนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ